สวัสดีครับ มีใครเป็นคนใหม่ไหมครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการสร้างรายได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Droprich นะครับหรือว่าการทำ Affiliate นั่นเองนะ เพื่อนๆชื่ออะไรกันบ้างนะปัจจุบันทำอาชีพอะไรนะทำงานอะไรนะสามารถคอมเมนต์นะ ทักทายกันได้นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะวันนี้พี่ต่ายจะมาแบ่งปัน วิธีการสร้างรายได้นะผ่านแอปพลิเคชัน Droprich นะ โดยการทำการตลาดเรียกว่า Affiliate Marketing นะเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Affiliate Marketing ไหม นะทุกวันนี้เนี่ยเรียกง่ายๆก็คือเป็นการทำนายหน้านั่นเองนะ ธุรกิจเราเนี่ยจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพนะสินค้าที่ Droprich ทำการตลาดก็จะเป็นสินค้าอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางเนาะเดี๋ยววันนี้นะจะมา บอกว่าเราเนี่ยนะครับจะใช้ระบบของ Droprich Application นะครับสามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าให้เราได้อย่างไรนะครับนะ สวัสดีทักทายกันหน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆนะ คนใหม่ที่ยังไม่เคย ได้เข้ามาศึกษาระบบการทำงานแบบนี้นะครับสามารถส่งลิงก์นะ ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นนะสวัสดีทักทายหน่อยครับนะมีใครคอมเมนต์ไหมเดี๋ยวนะ คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นแชร์แล้ว อ๋อเครื่องนี้มันไม่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอีกเครื่องหนึ่งเอาเนาะ สวัสดีคุณสุวิทย์นะครับสวัสดีคุณวุฒินะสวัสดีคุณสวยสวัสดีคุณชันธนพันธ์นะครับ สวัสดีคุณจอมนะสวัสดีคุณโมโม่นะครับ แชร์แล้วขอบคุณครับพี่ชันธนพัฒน์นะ สวัสดีคุณสุจินนะครับนะ ดูไลฟ์อยู่ที่ไหนกันบ้างนะ เพื่อนๆดูไลฟ์อยู่ที่ไหนกันบ้าง อยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง ขอบคุณมากครับพี่วุฒินะ แชร์แล้วครับ สวัสดีครับพี่สมรนะครับ นะวันนี้เตรียมสมุดปากกานะครับ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่านะการที่เราเนี่ย ทำงานประจำอยู่แล้ว หรือทำธุรกิจส่วนตัวหรือขายของหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถแบ่งเวลานะ1 ถึง 2 1 2 3 ชั่วโมงแล้วแต่ที่เรามีเวลานะครับ แต่ต้องมีเวลามาอะไรครับ ศึกษาเรียนรู้นะแบ่งเวลาเอามาสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าเพิ่มนะครับ นะ ไม่มีประสบการณ์นะก็สามารถทำได้ขอเพียงแค่เราเนี่ยนะเป็นคนที่เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะสามารถเรียนรู้พัฒนานะครับ แล้วก็นะลงมือทำนะครับ ชมไลฟ์ที่บางละมุงชลบุรีนะสวัสดีครับพี่ต้นนะอยู่ชลบุรีใช่ไหมครับนะ ตอนนี้นะพี่ต่ายก็ไลฟ์อยู่สมุทรปราการนะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับนะ ขอบคุณครับพี่สมรนะพี่แคทอยู่จังหวัดตากเนาะ พี่แคทอยู่จังหวัดตากนะครับพี่แคททำอาชีพอะไรอยู่ครับพี่นะพี่ต้นทำอาชีพอะไรอยู่ครับชลบุรีเนาะ ก็วันนี้น่าจะมี ข้อมูลนะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะ Droprich คืออะไรนะแล้วมันสามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเรายังไงนะหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะมีใครเคยได้ยินแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาศึกษาจริงจังบ้างไหมคอมเมนต์ให้ดูหน่อย มีใครเคยได้ยิน Droprich หรือว่าแอป Droprich มาแล้วบ้างแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่